ไกล มากหรือว่าบัว
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีผู้ติดตามใหม่ติดตามเก่าครับ อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งครับ ก็นี่ครับ มาดูแนวทางเสียเงินอีกแล้วครับ หมดไปอีกแล้วครับ ลูกชายครับ 5,500ครับ เส้นละ 2,750ครับ ดันหลอบครับ นี่ครับ ทำงานยังไม่ถึง วันเลยครับ จัดไปอีกแล้วครับ ทั้งรวมทั้งค่าใส่ค่าอะไรก็ตกไปประมาณ 5,800ครับ ทั้ง รวมใส่รวมอะไรครับนี่ว่าช่างไฟก็ เดินไฟอยู่ครับเนี่ยครับ สั่งจากเพจครับ สั่งดวงใหม่มาใส่ครับ ดวงเก่า หน้าปัดมันแตกแล้วครับแต่ก็ยังใช้ได้ครับ เดี๋ยวจะย้ายไปใส่ข้างหลังครับ นี่ครับ บาร์มันแตกครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ ก็ไปปั่นประมาณ10ไร่12ไร่มาครับ ทุลักทุเลครับวันนี้ครับ นี่ครับ เอาถังลมขึ้นรถซาเล้งครับ แล้วก็ปั๊มลมไปเติมครับยางมันรั่วครับ เอาให้เสร็จครับ ผัก ดูช่างไฟครับ
ติด
เอาเนี่ยสร้าง
ติด
เอาตัวล้นก็คือยังไงนะมันยังติด อุ้ย
อยู่มันเป็นสายตุ่มเนาะ
ได้คือเก่า สายล้นมันตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ผ้าไหนมันเนียนล้นอันสายล้นอันบางอย่างไง
บอกมันไว้สายตัดไม่สายตุ่ม
สายตุงจังได
สายปอกไว้ตัด
อ๋อ สเต็ปไปอยู่ในนั้น โอ้สร้างนี่บอกบ่ฮู้เรื่องเว้ย ไปแล้วสร้าง นี่ครับอุปกรณ์ครับ ฟ้าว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  ทางลมใส่รถซาเล้งไปเติมครับ ยางกับหัว พามาเรื่องของเก่าครับ ขายครับขาย ครับสภาพของเก่าครับ ดูครับ แผลครับ ดูแผลครับ ทะลุเลยครับ แผล ตัวนี้ก็ได้แผลครับ เนี่ยครับ มีรอยปาดเลยครับ ก็เมา เสียเงินอีกแล้วครับ หมดไป 5,000 กว่า เกือบ 6,000 ครับ แป๊วจะร่อนไปใส่รถเปียบไว้ ร่อนเป่า เปลี่ยนสปริงใหม่ด้วยครับ สปริงคัดท้ายมันอ่อนแล้วครับ เนี่ยครับ สปริง 220 บาทครับ ตัวนี้ไม่ถึงกับแข็งครับ แต่ก็พอใช้ได้ 220 บาท 8-18 ติดบ่ ปิด ไป ขัน ล็อก นำ เอาละ เอา ทดสอบไฟไหมเบิ่ง ทดสอบไฟไหมเบิ่ง ข้างนั้นน่ะเงื้อเงาะขึ้นแน่นั่น
แข็ง
แม่ ใบอันคาใบหยังแม่
ขามันแข็ง
โอเคครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เอาส่ำนี้ละ กินคำใหญ่โพดโปมไปเลยว่ะ